วันนี้จะพาไป ทำ ก้อยเนื้อครับ ลาบน้ำตก เมนูวันหยุด มาดูกันครับวัตถุดิบไปตลาดแต่เช้าแล้วครับไม่ได้ถ่ายเลยลืมโทรศัพท์ เดี๋ยวพาไป ชมวิธีครับว่าทำยังไงกัน ไป มาครับวันนี้ก้อยเนื้อ สดๆจากตลาด ดูวิธีการทำครับโอ้โห ครอบครัวเดินทางมาจากยโสครับเพิ่งลงเครื่องมาเมื่อกี้ครับดอนเมืองไปรับมา ฝีมือของแท้ครับ วันนี้เราจะลาบเนื้อยโส สูตรยโสธรครับ โอ้ มีตับด้วยครับ นี่ก็เมนูพิเศษ ติดตามติดติด
ขอมาหน่อยนะ สวยจุ
ครับเริ่มเลยครับ นี่ครับ ข้าวคั่ว พริกป่น หอม ชี มาเริ่มกันเลยครับ
ใจเย็นนะ
มาครับโอ้โห ดูวิธีการหั่นครับ เมนูเช้านี้โอ้โหมาครับเรียบร้อยแล้วโอ้โห ดูครับ น้ำจิ้มข้าวเหนียว ก้อยเนื้อ เสริมด้วยส้มตำครับ กุ้ง อันนี้ จัดพิเศษครับ น้ำพริก มาครับลุยเลย
จบ บ้านเราเรียกจบ
มาครับได้เวลาแล้ว
จะไปเมื่ออยู่เมื่อ
โอ้ เป๊ะ ว่ามันย้อนแสงครับมันเป็นตะปุ่นมันย้อนแสง หามุมกินจนได้ให้ตายเถอะ อันนี้เขาลงยังไงครับนี่ป่ะ มามาเนี่ย พักเบรกเลยเหรอ อื้อหือ
สะใจเลยเผ็ดขนาด
โอ้ย อิ่ม อิ่มแต่ว่า ว่าจะไปเอาข้าวเจ้าดิ เอาตัวลงท้ายยังเนี่ย
หายแล้วตัวก็ท้า
ไอ้ กุ้งบ่ค่อยสดวะ
อืม
สดเสียวหลายอยู่
เฮ้ย
กุ้งหัวเปื่อยไป
โอ้โอ้มัน
ข้อหักเบื่อ
มันหัวมันเปื่อยมาแล้ว
มันสดเหนียวเว้ย
โอ้สุดยอดแล้ว
แต่จะไปขายเขาน้องก็เอามาหมด ไปขาย ขายบ่มันก็เขาขึ้นเขาเนื้อ
จ้ะ
คนยางยาวยาวใครเด้ ตอนเช้าเป็นไงเคยไปบ่ ตอนเช้าคนหลายบ่
หลายอยู่ครับแล้วมัน